สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะชวนทำผางประทีปนะคะ จากกระป๋องเครื่องดื่มนะคะ ป๋องน้ำอัดลมที่ เอาไป ทิ้งก็ เสียดายนะคะ หรือว่าจะเอาไปขายก็ได้ราคาถูกค่ะ เรามาทำผางประทีปไว้ไว้จุดเทียนเล่นไฟเวลาลอยกระทง หรือว่าเราเอา จุดตอนปีใหม่นะคะ เฉลิมฉลองประดับบ้าน จะได้สวยงามค่ะ และใช้ได้ตลอดไปค่ะ ไม่มีการ ไหม้หรือว่าอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาหัดทำกันนะคะ ทำง่ายๆค่ะ นี่นะคะ พอได้กระป๋องมาแล้วเราก็มาตัดแบ่งครึ่งนะคะ ตัดแบ่งครึ่ง พอแบ่งครึ่งแล้วออกมาอย่างนี้เราก็ตัดเกลียน ให้มันได้รูปร่างดีๆนะคะ ไม่ต้องยาวเกินไป นะคะ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ เราต้องการให้มันเป็น ดอกกลีบๆแล้วก็พับ พับตรงนี้นะคะ พับครึ่งก่อน นะได้เป็นสองส่วนอย่างนี้แล้ว แล้วก็แบ่ง นะคะ ถ้าจะให้มันเป็นหกกลีบเราก็แบ่งสามด้านละสาม นะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะให้มันเป็นกลีบๆแล้วก็ แบ่ง เสร็จแล้วเราก็ตัดลงไปนะคะ ตัดลงไป ตัดไปตามที่เราพับไว้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วก็พับครึ่ง สำหรับที่เราจะทำเป็นกลีบนะคะ <coughs> เป็นจุดกึ่งกลางกลีบอย่างนี้ นะคะ พับให้ได้จุดกึ่งกลาง เสร็จแล้วเราก็ตัดกลีบโค้ง โค้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดออก โค้งอย่างนี้ แล้วก็ตัดออก เสร็จแล้วก็โค้งอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดออก โค้งอีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะคะ อย่างนี้ค่ะมันก็จะได้กลีบนะคะ เราต้องการกี่กลีบเราก็พับตามนั้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ เราสามารถจะทำ อย่างนี้นะคะ อันนี้มีแปดกลีบนะคะ นี่มีแปดกลีบ อันนี้มี หกกลีบนะคะ เวลาเราดัดก็ดัดออกมาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ใช้กรรไกรช่วยก็ได้ จะให้มันโค้งหรือว่าจะให้มันยังไงเราก็ใช้กรรไกรช่วยก็ได้ อย่างนี้นะคะ มีหกกลีบนะคะ ห้ากลีบก็ถ้าขี้เกียจทำกลีบเยอะก็ทำห้ากลีบก็พอค่ะ นี่นะคะห้ากลีบก็สวยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ห้ากลีบก็สวย นะคะ ค่ะ ขี้เกียจทำมากกลีบทำสี่กลีบก็พอก็ได้ค่ะเนี่ย ค่ะ แบบนี้ คือแบบ แรกที่แม่ครูทำนะคะอยู่ในคลิปเดิมแล้ว นะคะ จะไปแบ่งเป็นแปดกลีบก่อนนะคะ แบ่งเป็นแปดกลีบก่อนเสร็จแล้วก็แต่ละกลีบก็มาแบ่งเป็นสี่ เวลาดัดก็ดึงขึ้นหนึ่งอันลงหนึ่งอันขึ้นหนึ่งอันลงหนึ่งอันสลับกัน นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นสองชั้นนะคะ ก็จะได้เป็นรูปนี้นะคะ ถ้าใครขี้เกียจมาก ไม่ต้องอะไรมากค่ะเอาแค่นี้ก็ได้จุดเทียนก็ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็จุดเทียนเป็นผางประทีปได้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้ นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับการทำผางประทีป แล้วก็ งานลอยกระทงปีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวจะบาดมือค่ะ